Excuse me sir Excuse me sir นี่คือเกมที่มีชื่อว่า Excuse me sir ขออภัยนะคะคุณ ขอโทษนะคะคุณ อะไรอย่างเงี้ย แบบ คือต้องบอกก่อนนะ เกมนี้มีความโดดเด่นมากๆเลย พี่ถึงต้องไปหามาเล่นเนี่ย เพราะว่าตัวเกมมันใช้ภาพคนจริงๆในการนำเสนอ แล้วจะบอกว่ามันมีความเค้าแต่ว่าแบบหลอนๆนิดนึงอะแบบบอกไม่ถูก เหมือนจะทุนต่ำ แต่ก็ไม่ต่ำซะทีเดียว ภาพมันเหมือนหนังแบบเกรด B เกรด C แต่คือขึ้นชื่อว่าเป็นเกมสยองขวัญนะนะยิ่งทำมาแปลกยิ่งน่ากลัว เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ Excuse me sir เนี่ยเป็นตัว demo นะ เดี๋ยวมาดูว่าในตัว demo มีอะไรน่าสนใจบ้าง เล่นยังไง ไปดูกัน ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ แล้วเมาส์ยังเป็นรูปโหลดหมุนๆอยู่เลยเนี่ย ดูดิ นี่ตัวเรานะครับบอกว่า เออน้องชายของฉันหายตัวไปเมื่อหลายวันก่อน หวังว่าไม่ว่าใครก็ตามที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้น่าจะช่วยฉันตามหาเขาได้นะ ก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนเราออกตามหาน้องชายอยู่ประมาณนี้นะ พบนี่ครับ เรามากดดูสักหน่อยดิ น้องหรือพี่ก็ไม่รู้นะ จอช ฟลาย เคยเจอผู้ชายคนนี้ไหม เขาอายุ ยี่สิบเก้า ปี สูง ห้าฟุตเก้า นิ้ว น้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปอนด์ เอ่อ ต้องการข้อมูลอย่างด่วน หรือไม่ก็ติดต่อในอำเภอในท้องถิ่นถ้าหากว่าเจอเขา อายุ ยี่สิบเก้า เหรอ หรือจะเป็นพี่ชายนะไม่แน่ใจ อ่ะ เดี๋ยวรอดู เรายังไม่รู้อายุตัวละครเรานะครับ โอเค เราเก็บไอเทมไป อ่ะ เดินเข้าไป หุย มีคนมาพอดีเลยอ่ะ
Hey, who are you?
มอลลี่ครับ สวัสดี คุณคือใครอ่ะ เอ่อ เราสามารถตอบได้สองแบบ เห็นไหมผมบอกแล้วเกมมันแบบแปลกๆ มันใช้ภาพคนจริงๆก็จริง แต่คือ mechanic เกมหรือว่า interface เกมแม่งเป็นแบบ เออ รอดูต่อไปแล้วกันนะครับ อาจจะนึกถึงเกมอะไรนะ ไอ้ที่มันแบบเป็นผู้หญิงทำมือถือหายอ่ะ สักอย่าง อ่ะ คุณเป็นใคร เราตอบได้สองแบบครับ แบบแรกคือขอใช้โทรศัพท์หน่อยได้ไหม แบบที่สองคือ เออเห็นน้องชายฉันบ้างไหม พี่ชายฉันบ้างไหม อ่ะ ดูใบปลิว อยู่ดีไปขอใช้โทรศัพท์ทำไมวะ อ่ะ ลองดูครับ เห็น เห็นใบปลิวเนี่ย เห็นคนคนนี้บ้างไหม เราก็หยิบไอเทมออกมาให้ดู
He looks familiar. Let's go inside and ask my friend.
เขาดูคุ้นๆนะ เข้ามาข้างในบ้านก่อนสิ เดี๋ยวไปถามเพื่อนๆฉันดู เอิ่ม โอเค เข้าบ้าน
Let me tell them you're here.
เดี๋ยวฉันไปบอกเพื่อนๆให้นะ ว่ามีคนมาเนี่ย ทำไมเปลี่ยนชุดเร็วจัง
Make yourself at home.
Make yourself at home ครับ ทำตัวให้เหมือนอยู่บ้านตัวเองเลยแล้วกัน โอเค อ่า ทีนี้ก็เลยแบบ คือบ้านก็ดูสะอาดสะอ้านเลยนะ แต่น้องผู้หญิงเขาเปลี่ยนชุดเร็วมากเลยเอาไปดูครับ มีอะไรให้เราดูบ้าง ด้านขวาเป็น kitchen มีไขควงเอากูดอยไขควงบ้านเขาซะแล้ว ตู้เย็น เปิดตู้ล่างตู้บน ตู้เย็นก็ไม่มีอะไร Make yourself at home ไง ทำตัวเหมือนอยู่บ้าน เออ งั้นกูทำตัวเหมือนอยู่บ้านเลย ด้านหลังล่ะ มีประตูครับ ประตูล็อกอยู่เนี่ย
Great.
อุ้ย
They're in the basement. Follow me.
เยี่ยมเลย พวกเขารออยู่ที่ห้องใต้ดินเนี่ย ตามฉันมาสิ เพื่อนมึงมาอยู่ห้องใต้ดินทำไมอ่ะ มึงก็ทำตัวน่าสงสัยอะเนี่ย แปลกๆอะมึงอะ
Go ahead. I'll meet you down there.
ไอ้เหี้ยโคตรไม่น่าไว้ใจเลย ไปก่อนเลย เดี๋ยวฉันตามเธอลงไป กูไม่ไปได้ไหม ถึงกับต้องกด option ขึ้นมาอ่านเลยเหี้ย มีไขควง อืม
Don't worry, I'll call the sheriff.
ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันโทรตามนายอำเภอเอง ก็ได้อะเชื่อคนง่ายซะด้วย หน้ามึงอะเหมือนคนเล่นยาเหมือนกันนะพูดถึงนะอ่ะเดินลงไปครับ ไหนห้องใต้ดิน ไม่เห็นมีเพื่อนมึงเลย เราก็เดินเข้าไปครับ ดุมดุม What
Greetings. We've been expecting you.
นี่ไงเพื่อน เหมือนลัทธิอะไรก็ไม่รู้ครับ บอกว่า สวัสดีพวกเราเนี่ยกำลังรอคุณอยู่เลยนะ ถามได้สองแบบ แบบแรกคือเห็นพี่ชายฉันบ้างไหม แบบที่สอง มาทำอะไรข้างล่างนี่กันเนี่ย เราตอบถามแบบแรกเห็นน้องชายเราบ้างไหม
I don't believe I have. We could ask the other members if they have, though.
ฉันว่าฉันไม่เคยเห็นนะ แต่ฉันสามารถถามสมาชิกคนอื่นๆได้ว่าเคยเห็นเขาหรือเปล่า
But first we must pray. Follow me.
แต่ก่อนอื่นเราต้องสวดภาวนากันก่อน ตามฉันมาสิ มึงก็โอเคอย่างเดียวเนาะ มึงเชื่อคนง่ายไปป่ะ อยู่ดีๆมึงมาสวดหาอะไรห้องใต้ดินวะ ไอ้เหี้ยวะเนี่ย What <laughs>
As our newest member, you'll have to perform the prayer.
ในฐานะที่นายเป็นสมาชิกคนใหม่ล่าสุดของเรา นายต้องทำพิธีการสวดภาวนา กูมาทำอะไรนี่ไขควงแทงแม่งไม่ได้ด้วย
Trace the outline on the floor.
ฮะ ให้ตามรอยที่พื้นนี่ เดี๋ยวก่อนนะ มาอยู่ดีๆคุณมานั่งวาดแมงมุมอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย มึงลัทธิกระจัวเหรอ เห็บหมัดตัวอะไรวะเนี่ย
Good.
เอ้า
Now, you'll need to make a sacrifice.
ดีมาก ทีนี้นายก็ต้องทำการบูชายัญ แล้วคือมีลูกหมูโผล่มาตัวหนึ่งให้กูเอามีดแทงเหรอ เออ เราก็เลยถามว่ามันได้ผลไหมอะ เอ้า ไอ้เหี้ย มอลลี่ถึงกับกรี๊ด
You idiot.
ไอ้โง่
You did it wrong.
แกทำผิด เอ้า ได้เวลาไปแล้ว เราต้องรีบไปก่อน แทงแม่งไม่ได้ด้วย หนี วิ่งเร็ว วิ่งไปข้างบนสิ เร็วกว่านี้ ไขได้ไหม ไม่ได้เหรอ เอาทำไง แล้วกูมาโผล่ที่ไหนเนี่ย อ๋อ นี่กูขึ้นมาแล้วเหรอ หนีไปที่ฮอลเวย์ครับ ข้างหลัง ห้องครัว ออกจากห้องครัว ไปไหนก็ได้อะแต่เบดรูมเรามาแล้วนี่ เข้าไปดิ Shit Living room ครับ มองซ้ายมองขวาวิ่งตรงไปข้างหน้า นี่มันห้องนอนอะไรวะเนี่ย ไปหลบใต้เตียงครับ มอลลี่มา ได้กลิ่นด้วย เกมเฮียวันเนี้ย เกือบไปแล้วอะต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ เราก็เลยหันออกมา ดูในห้องน้ำ มาซ่อนในส้วม เฮ้ย ไอ้เชี่ย เอา เอาตายเลย อะไร Molly found you ได้ฉากจบที่สองจากสาม เอาใหม่ดิ ห้องน้ำ Kitchen Living room Living room นี่คือที่ไหนอะอ๋อเว้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องไป living room ครับ แล้วก็ fireplace living room มีทางไปอีกอะหาทางไปเร็ว ที่นี่คือ แอบในตู้ครับ เอ้า ไอ้เหี้ย แอบในตู้ก็ไม่รอดเลยเนี่ย ทำไงดีอะ ผมว่าต้องไปใต้ดินครับ ไม่ได้แล้วดูทรง คือถ้าใต้ดินมันจะมีห้องแยกครั้งแรกใช่ไหมเราไม่ได้เข้าไง ออกไป kitchen living room living room living room hallway bedroom under bed ถ้าใต้เตียงอะรอดครับ เกือบไปแล้วอะ มันมีไขควงอยู่อะทำอะไรได้วะ ตอนกูเข้ามากูเข้ามาทางห้องครัวไม่ใช่เหรอวะ Hallway closet bedroom bathroom ต้องมีทางสิ kitchen คือตอนนี้ครับมันเหมือนจะจบอย่างอื่นไม่ได้วะทำไงดีวะ มันก็แบบหยิบ item ไปใช้ไม่ได้ด้วยนะ basement ก็ไม่ได้ ห้องครัวเนี่ยไปไม่ได้เหมือนกัน ถ้างั้นก็ living room เราไปมาแล้ว ก็กลับมาทางเดิมป่ะ Kitchen Living room Living room Fireplace Fireplace นี่ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ มันก็เดินมาที่ Living room ต่อ Closet เราก็ไปมาแล้วไงตู้เสื้อผ้า ขวาดูเนี่ยมีกระจกครับ เอ๊ะประตูมิติ โดดเข้าไปในหลุมนั่น What the fuck เอ้า หนีออกมาได้ครับ What หนีออกทางกระจกอะนะ แล้วคือเราสามารถไปตาม ไปตาม character ต่างๆได้ด้วย นี่คือคุณมอลลี่เหรอเนี่ย เอาใหม่ดีแล้วฉากจบแรกคือ เดี๋ยวต้องลองเข้าไปเล่นใหม่ครับ นี่คือ demo นะ นี่แปลว่าตัวเต็มจะหลอนกว่านี้ไหมแบบตึงกว่านี้ ถ้าผมสมมติว่าฉากจบแรกผมแบบเลือกมาแล้วแบบยืมมือถือหน่อยได้ไหม ขอยืมมือถือหน่อยได้ไหม
Hey, who are you? Sure, come inside.
อยากใช้มือถือเหรอ เข้ามาข้างในสิ
Now let's ask my friends if they've seen your brother.
อ้าวทีนี้ก็หลอกเข้ามาในบ้านอยู่ดี บอกถ้าอยากใช้มือถือเข้ามาในบ้าน ทีนี้เราก็ตอบได้สองแบบครับ แบบแรกคือ เอ่อ คือเขาบอกว่าเดี๋ยวฉันไปถามเพื่อนให้นะว่าเห็นน้องชายนายหรือเปล่า กูไม่ถามหาน้องชายซะหน่อยมึงรู้ได้ไงเนี่ย เราเลยบอกไปว่าเออไม่ฉันแค่อยากใช้โทรศัพท์
Hmm, why don't I call the sheriff and ask about your brother? He's a good friend of mine.
เขาบอกอืมถ้างั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยโทรหานายอำเภอแล้วกันนะ ถามเรื่องน้องชายนายให้เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเพื่อนฉันเองนะนายอำเภอคนนั้น โอเคได้เลย แล้วกลัวไขควงมาทำไมวะ ยังไม่ได้ใช้ไขควงเลยอ่ะ ใช้ไม่เห็นได้เลยไขควง
I'm waiting for you in the living room. Come find me.
มอลลี่บอกฉันรอเธออยู่ในห้อง living room มาหาฉันสิ เอ๊ะนี่มันยังไงกันแน่ ห้องนอนครับ อยู่ดีๆกูก็มาทัวร์ห้องนอนเขา แปลกจัง เสื้อผ้าพวกนี้ไม่เห็นจะเหมือนเสื้อผ้ามอลลี่เลย เสื้อผ้าส่วนใหญ่ไม่ใช่ขนาดที่เธอใส่ด้วยซ้ำอะ แล้วนี่มันเสื้อผ้าใครกันแน่ เจ้าของหายไปไหน เจ้าของบ้านเนี่ย เฮ้ย นี่มันกระเป๋าน้องชายนะนี่หว่า บัตรประชาชนของน้องชายฉันเนี่ย แปลว่าเขาเคยมาที่นี่ จริงๆด้วยอ่ะ หรือว่าเขายังอยู่ที่นี่กันแน่ แล้วตอนนี้เขาไปไหนแล้วล่ะ โอ้ย นั่นไงล่ะ อุ๊ย
Like my outfit?
ชอบชุดฉันเหรอจ้าพ่อหนุ่ม What
Let's play a game.
งั้นเรามาเล่นเกมกัน
This game only has one rule.
เกมนี้มีกฎแค่ข้อเดียว
I always win.
ก็คือฉันชนะเสมอ เอ่อ ตอบได้สองแบบครับ แบบแรกคือดูสนุกจังเลยนะ ฟังดูน่าสนุกจัง แบบที่สองคือ เอากระเป๋านั้นมาจากไหนอ่ะ กูตามน้ำก่อนรอบนี้
Answer this for a prize.
ตอบนี่ให้ถูกสิ แล้วเธอจะได้รางวัล หกคูณเก้าบวกหกบวกเก้าได้เท่าไหร่ ตอบหกเก้าแล้วกัน
That's right.
ถูกต้อง
Now here's your prize.
ทีนี้ได้เวลารับรางวัลแล้วนะ เอ้า ไอ้เหี้ย นี่ไงฉากจบที่หนึ่ง Molly always win เอ่อ เออ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย ลองไปฮอลเวย์อีกรอบด้วยความสน เฮ้ย มีเสียงแปลกๆจากห้องใต้ดินนั่น ที่นี่มันมีอะไรแปลกๆอ่ะ เกมแม่งมีอะไรเยอะเหมือนกันนะ ลองมุดลงไปดูครับ แอบไปดูดีรอบนี้
Greetings. We've been expecting you.
ทำอะไรข้างล่างนี่อ่ะ
Just a like-minded group of individuals. Would you like to join us?
ก็แค่หา อะไรทำกันเล่นๆ อยากจะจอยพวกเราไหมล่ะ พวกเขาอาจจะรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับน้องชายฉันก็ได้ ลองทำให้มันไว้ใจเราดูดีกว่า บอกไปเลยครับ ได้เลย ฉันจะขอร่วมด้วย ไอ้เหี้ยเข้าร่วมพิธีกรรมอีกแล้ว
As our newest member, trace the outline on the
แล้วกูเนี่ย วาดตามรอยให้ถูก อย่าไปทับสีดำนะรอบนี้ เอาแบบพอดีพอดีพอ มันจะมีวันที่เราทำพิธีกรรมถูกไหม เอ้า
Good. Now,
ใช่เหรอ ยังทำไม่เสร็จเลย อ๋อ มันมีเวลาดิ มีเวลากำหนด เออ ตุ่ม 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 อ๋อ ผมว่ามันต้องมีแบบการทำให้ถูกแน่เลยฮะ ย้อนกลับไม่ได้ด้วย
You idiot, you did.
เฮ้ยเอ้ย วิ่งดีกว่าพวกเรา ฉีกซ้าย มีเสื้อผ้าไปแอบในตู้เสื้อผ้า แอบในตู้ซักผ้านะครับ โดนดิเฮีย นั่นไง โอ้ กูตายอีกแล้วไอ้เหี้ย แต่ว่ามันแบบ มันต้องมีทางเดี๋ยววะ เปิดประตูไป Living room อันนี้ก็เหมือนเดิมแล้วป่ะ ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ออกห้องน้ำเลยดีกว่า ไม่หายคาใจอ่ะแป๊บนึง ถ้าเราทำพิธีกรรมฆ่าน้องหมูสำเร็จจะเป็นยังไงวะ อยากรู้อ่ะ อาจจะได้เจอน้องชายป่ะ
Come,
มาสิ
sit down.
นั่งลงตรงนี้ เออกูก็นั่ง
How about some nice tea?
ลองดื่มชาหน่อยไหมล่ะ
I made it myself.
ฉันทำด้วยตัวเองเลยนะ เราก็เลยบอกว่า เออไม่กินดีกว่า
Ugh, I've been so lonely.
นี่ฉันเหงาจังเลยอ่ะ เอาเอามองหำ <laughs> เหี้ย
I could use some company. Want to go to my room?
แม่งเหลือบตาไปมองหำด้วย อะไรครับเนี่ย อืม ฉันอยากได้เพื่อนจังเลยอ่ะ ไปที่ห้องฉันไหมล่ะ เราเลยบอกไปว่า โอ้ ฟังดูน่าสนุกดีนี่ แบบที่สองคือ ยังไม่มีอารมณ์อ่ะ เออ ยังไม่มีอารมณ์ดีกว่า
I'm bored. Let's go ask my friend if they've seen your brother.
ฉันเบื่อแล้ว อ่ะ
They're just in the basement.
ไปถามเพื่อนฉันดีกว่าว่าเขาเคยเห็นน้องชายนายหรือเปล่า พวกเขาอยู่ที่ห้องใต้ดินน่ะ เราก็เลยบอกว่า เออ ไม่เอาอ่ะ ผมขอรอที่นี่แล้วกัน
How about some nice tea?
งั้นดื่มชาหน่อยไหมล่ะ เอาอีกแล้ว มึงวนกลับมาชาอีกแล้ว ก็ได้
I made it myself.
เราก็เลยบอกว่า เออ ไม่เอาอ่ะ
Ugh, I've been so lonely.
โอ๊ย ฉันเหงาจัง อ่ะ คราวนี้ไดอะล็อกก็วนกลับมา เพราะฉะนั้น มองหำอีกแล้ว อ่ะ
I could use some company.
ถ้าดื่ม ชาจะเป็นไงวะ
Want to go to my room?
ถ้าดื่มชาอาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะ ดื่มชาอาจจะทำให้เราด้องนะครับ ผมลอง อ่ะ ไปห้องก็ได้
Give me a minute.
รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันมา เจอกระเป๋าน้องชาย แอบดูเสื้อผ้า เสื้อผ้าเจ้าของบ้านคนอื่น มาแล้ว เซตเดิม
Like my elf, let's play
ชอบชุดฉันไหม
a
มาเล่นเกมกัน
game. This game only I always win.
ถามก่อนว่าไปได้กระเป๋านั่นมาจากไหนอะ
My friend gave it to me. Let's ask him. In the
เพื่อนฉันเอามาให้ฉันเองอะถ้าอยากรู้ก็ไปถามเขาในห้องใต้ดินดูสิ
basement.
เราเลยบอกไปว่าก็ได้อ่ะงั้นไปไปหาเพื่อนเธอแล้วกัน หรือสองไม่เอาฉันจะโทรหานายอำเภอ
You're stubborn.
แกนี่มันโง่ เออ ใช่
I like that.
แต่ฉันชอบนะ เออโอเค ว้าตายซะ แกมันทึ่ม เออ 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 เออรอบนี้วาดเร็วขึ้นเยอะนะ
Good.
นี่ไง
Now, you'll need to
รอบนี้วาดเป็นตัวแมลงเลย แทงมึงแทนได้ไหม เอาป้ายให้หมูดู จึก สำเร็จไหม ไม่ได้ครับผมว่าน่าจะฟิกมาแล้วว่าเป็นอย่างนี้
You, you did it.
โอเค ได้เวลาหนีตายของกูอีกแล้วไปดีกว่า ทางเดียวก็คือต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ ห้องห้องใต้ดิน ห้องใต้ดินห้องกระจก ห้องน้ำห้องน้ำ เอ้าทำไมห้องน้ำไม่ให้ออก ไม่ให้ออกห้องน้ำอ่ะทำไมวะ โดน นั่นไงล่ะ ทำไมไม่ให้ออกแล้ววะ ปะโถเอ้ย เราทำได้เราทำได้ จะออกให้ดูครับเป็นคนที่ชอบออกอยู่แล้วฮะ อ่ะซ่อนใต้เตียงก่อนทีนึง แล้วเดี๋ยวออกให้ดู จะได้จบแบบสมบูรณ์ไงก็คือเราเจอฉากจบทุกฉากแล้วแล้วก็ไปทุกรูทแล้วนะครับสำหรับ demo ตัวนี้นะมันก็เป็นเกมแบบ เกมแบบ freak freak หน่อย เอ่อ bathroom mirror เข้าไปในหลุมนี่เย้ โอเคครับนี่ก็คือเกม Excuse me sir นะครับ เออขอโทษนะครับมีใครอยู่บ้านหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็เจอบ้านพิศวงเข้าไป นะใครที่สนใจเกมนี้หรือชื่นชอบเกมนี้ก็รอดูตัวเต็มนะน้องมอลลี่จะกลับมาหลอนอย่างแน่นอนนี่ขนาดแค่ demo ผมว่าเกมมันก็เหมือนจะสมบูรณ์แล้วด้วยนะ อืมแต่คือแค่แบบประเด็นน้องชายเรายังไม่เคลียร์แค่นั้นเองว่าหายไปไหนหรือว่าโดนบูชายัญไปแล้วหรือเปล่านะครับหรือเข้าลัทธิไปแล้วก็ไม่แน่ใจแต่ว่าผมชอบเกมแบบนี้มันแปลกดีสไตล์ภาพความ weird ของมันเนี่ยผมชอบแบบนี้นะครับคนดูคิดเห็นยังไงก็บอกกันหน่อยละกันแต่ว่าวันนี้ Nutpinto ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ